สวัสดีครับ เดี๋ยวผมเตรียมของแป๊บนึงเดี๋ยวเจอกันครับ เอาละครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ เข้ามาแล้วก็ฝากไลค์ฝากแชร์กันอีกตามเคยนะครับ สวัสดีครับทุกคน วันนี้ก็มาเจอกันอีกแล้ว เพราะว่าช่วงนี้ก็จะมาไลฟ์บ่อยๆนิดนึง เพื่อให้คุณผู้ชมได้มีเมนูใหม่ๆไปทำอาหารกันนะครับ ก็แก้เหงาด้วยนะครับนะแก้ตัวผมเองเหงาด้วย แล้วก็เผื่อคุณผู้ชมจะอยู่บ้านแล้วก็เหงากันหรือว่าคิดเมนูไม่ออกวันนี้ผมมีวิธีเด็ดที่จะทำมาม่าเรียกว่ามาม่าผัด ผัดยังไงผัดมาม่าผัดยังไงผัดให้อร่อย ซึ่งปกติคุณช่วงนี้คุณคงต้องกินบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปกันบ่อยมากวนไปแน่นอน แต่ทีนี้จะผัดบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปให้เส้นมันเหนียวหนึบไม่ขาดออกจากกันจะทำได้ยังไง ครับผมอ่างั้นพัตตาปิดประตูก็ได้ลูกเขาดูเขาดูเขาดูทีวีอยู่เขาบอกผมเสียงดัง อ่างั้นหนูปิดประตูไว้โอเค โอเคเขาบอกเขาบอกว่าผมเสียงดังครับเขาเลยให้ผมปิดประตูเขาดูทีวีไม่รู้เรื่องคุณผู้ชมอ่ะ เสียงเบาไปนิดนึงนะครับอาอาจจะต้องเร่งเสียงนิดนึงนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์กับตัวผมมันอยู่ไกลนิดนึงต้องขอโทษด้วยคุณผู้ชมถ้าถ้าใกล้กว่านี้คุณจะไม่เห็นของนะครับ อาจจะต้องรบกวนเร่งเสียงนิดนึงหรือว่าเสียบสายอะไรเชฟใหญ่ดูทีวีอยู่ข้างในนะครับ ผู้ช่วยเดี๋ยวก็คงมาเดี๋ยวเขาดูทีวีสักพักหนึ่งเดี๋ยวเขาออกมาวันนี้เขามีรายการที่เขาชอบเป็นเกี่ยวกับเรื่องจับปลาทะเลอยู่อ่ะ เดี๋ยวโอ้โหแป๊บเดียวเกือบสามร้อยวิวขอบคุณนะครับที่เข้ามาแล้วก็ช่วยไลค์ช่วยแชร์กันนะครับคดีเมื่อเช้าตอนที่มาทำเมนูผัด ผักกาดขาวทูน่า มีคนบอกว่าอยากให้ลองนำเสนอเมนูจากบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับวันนี้ผมเลยจะมาทำวิธีทำมาม่าผัดแบบไม่ง่ายแต่ทำยังไงให้มันอร่อยทำยังไงให้เส้นไม่เละไม่ขาดให้มันเหนียวหนึบเหนียวนุ่ม นะครับ น้องแรนเอาเมนูอร่อยจากเชฟบนเวทีไปงานด้วยกันอ๋อขอบคุณค่ะสวัสดีครับผมสวัสดีครับ สวัสดีครับผมอ่ะงั้นเรามาเริ่มกันเลยอันดับแรกคุณมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแบบนี้ผมแนะนำปกติผมจะใช้เป็นรสที่เป็นรสหมูสับ นะครับถ้าเป็นพวกรสต้มยำหรืออะไรเวลาเอาเครื่องปรุงมาใส่มันจะเผ็ดเกินไปมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะครับมีผักอะไรก็ได้ที่ชอบวันนี้มีกะหล่ำปีเหลืออยู่นิดหน่อยอาจจะไม่สวยเท่าไหร่แต่ก็เอามาผัดได้นะครับผม แล้วก็มีเบคอนนิดนึงครับ ผัดให้อร่อยต้องใส่ไข่ดาวไอ้ยา อันนั้นต้องเป็นอาหารจีนนะใส่ไข่ดาวอ่ะ โอเคโอ้ขอบคุณมากนะครับเข้ามาแชร์กันไปสามร้อยกว่าวิวแล้วนะครับ โอ้ขอบคุณนะครับอันนี้มีเป็นชาวต่างชาติหรือเปล่านะครับเขาบอกว่า love โชว์ของผมมากเลยนะครับงั้นผมก็จะโชว์ต่อไปนะครับโดยเฉพาะวันนี้ออกบ่อยชอบภูมิใจเสื้อมีคนชมว่าเสื้อสวยเยอะเลยมาบ่อยนิดนึงนะครับอ่ะเรามาเริ่มกันเลยเดี๋ยวจะหาว่าผมโม้เยอะเดี๋ยวไม่ได้ทำมา น้ำเปล่าครับผม บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปกติเวลาคุณจะผัดโอ้โหแชร์ไปจะห้าร้อยวิวแล้วขอบคุณมากครับผมปกติเวลาคุณจะผัดคุณจะเอาไปลวกกันใช่ไหมครับไม่ใช่ครับเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแช่ในน้ำเย็น นี่คือน้ำเย็นธรรมดานะครับน้ำอุณหภูมิห้องนะครับไม่มีความร้อนใดๆทั้งสิ้นลองไปทำกันดูนะครับผม เอาละครับอ๋อเอาเมื่อกี้มีภาษาอังกฤษทั้งมาต้องบอกว่า thank you นะครับคิดถึงเชฟบุ๊คและไข่ดาวดูย้อนหลังกันได้นะครับ Foodwork มีสี่ร้อยกว่าตอนให้ดูนะครับมีเมนูเด็ดๆมากมายรออยู่นะครับผมสวัสดีครับพี่อนุสรณ์นะครับเห็นได้ข่าวว่าได้ที่ฟอกไตแล้วนะครับยินดีด้วยนะครับดีใจด้วยนะครับตอนนี้ถ้าเราคิดว่าพวกเราลำบากนะครับผู้ป่วยหรือว่าคนพิการอะไรก็ตามที่เขาต้องใช้โรงพยาบาลตอนนี้เขาลำบากกว่าเรานะครับยังไงก็ช่วยกันส่งกำลังใจไปนะครับตอนนี้ใครช่วยอะไรได้ช่วยนะครับหลักสำคัญที่สุดก็คือทำหน้าที่ตัวเองให้ดีที่สุดนะครับแค่นั้นเองคุณผู้ชมรับรองว่าทุกอย่างมันจะขับเคลื่อนไปได้นะครับไม่เจอเชฟกับไข่ดาวนานแล้วคิดถึงก็ดูย้อนหลังก็ได้นะครับเข้ากับสถานการณ์ตอนนี้เลยใช่ครับช่วงนี้เวลาผมไลฟ์สดผมพยายามเลือกวัตถุดิบหรือเมนูที่มันเหมาะกับช่วงนี้มาใช้อันนี้แช่ลงไปสักพักหนึ่งใจเย็นๆเมนูนี้ต้องใช้เวลาถ้าอยากให้อร่อยเอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแช่ลงในน้ำธรรมดาที่ไม่ใช่น้ำร้อนนะครับแช่ลงไปในน้ำธรรมดาแบบนี้เลยรอจนกว่าเส้นมันจะคายออกมานะครับแล้วค่อยเอามาผัด พอทำแบบนี้เส้นมันจะไม่เละและไม่ขาดออกจากกันเวลาผัดแล้วมันจะทำให้บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปของคุณเวลาผัดออกมาแล้วอร่อย มากๆเลยผมบอกเลยสวัสดีนะครับผมระหว่างที่เรารอผมแช่หมี่เราคุยกันไปก่อนใครมีคำถามอะไรถ้าผมตอบได้ผมจะตอบนะครับ น่ารักมากเลยหกร้อยกว่าวิวแล้วนะครับสวัสดีครับลูกชายไม่มาช่วยเหรอเดี๋ยวก็มาครับเขาดูการ์ตูนอยู่ข้างในเขากำลังติดการ์ตูนอยู่คิดถึงน้องไข่ดาวโอเคเดี๋ยวหลังจากที่เราทำอาหารเสร็จผมจะพาไปเจอน้องไข่ดาวนิดนึงนะครับผมขอทำอาหารก่อนเพราะว่าตอนนี้เราไม่สะดวกที่จะจับสุนัขนะครับเพราะว่าเราต้องเน้นเรื่องความสะอาดนะครับมาม่า มาม่าปกไข่ดาวด้วยจัดเลยครับผมยกไปไข่ดาวก็กินหมดขอบคุณค่ะเดี๋ยวไปทำบ้างนะครับเดี๋ยวจะลองทำดูนะครับเมื่อไหร่จะไป ชุมชนสีชมพูที่บ้านปรางอีกนะโอ้ถ้ามีโอกาสไปแน่นอนครับผมเป็นความรู้ใหม่ค่ะเชฟคาไปไหนเอ่ออาทิตย์นี้อาทิตย์นี้ไปเที่ยวสุพรรณบุรีนะครับในฟู้ดเวิร์กนะครับผมแต่ว่ามันเทปมันถ่ายไว้ก่อนแล้วนะจริงๆแล้วตอนนี้ผมอยู่บ้านนะครับอยู่บ้านหยุดการติดเชื้อนะครับผมไม่ได้ออกไปไหนนะครับความรู้ใหม่เลยครับผมตอนนี้ถ้าอยากติดตามผมก็มีไลฟ์สดมีที่เพจแล้วก็จะมีถ้าเกิดเป็นอยากชิมอาหารก็จะมีร้านคุกกี้มีแล้วก็มีผลิตเอ่อแล้วก็มีร้าน Make by Tot Pop Up Restaurant นะครับซึ่งมีบริการส่งมีไลน์แมนอ่ะอันนี้ขายของแป๊บหนึ่ง ซอสผัดยังขาดอยู่หรือเปล่าครับผมซอสผัดตอนนี้นะครับเราขายเป็นแกลลอนใหญ่อย่างเดียวเพื่อส่งให้ตามร้านอาหารนะครับต้องขอโทษด้วยสำหรับคนที่ซื้อเป็นขวดเล็กแต่ว่าซอสของผมได้ถูกพัฒนาต่อยอดไปเป็นซอสซอสไปแล้วนะครับให้ดูหน่อยแล้วกันเนาะ อันนี้นะครับหาซื้อได้ตามท้องตลาดทั่วไปนะครับเป็นซอสตอสรสผัดกะเพรานะครับหน้าจอมันกลับด้านต้องขอโทษด้วยคุณผู้ชม หาซื้อได้นะครับแบบนี้เลยนะครับในอินเทอร์เน็ตก็มีอันนี้ซอสตัวนี้คือพัฒนามาจากซอสผัดที่ผมเคยทำให้คุณได้ชิมนั่นเองเพราะฉะนั้นไปหาซื้ออันนี้ได้บิ๊กซีอะไรมีหมดนะครับท็อปโลตัสสั่งให้ส่งมาได้ค่ะ ลองไปดูสังเกตง่ายมาก ที่ซองที่ซองมีชื่อผมครับวิชเชฟบุ๊กลองไปซื้อกันดูนะครับ ถ่ายกี่ครั้งมันอยู่ที่ว่าว่างว่างหรือเปล่าถ้าว่างก็จะพยายามมาเจอครับเพราะเข้าใจว่าหลายๆคนน่าจะเหงานะครับ ติดตายโอ้ติดตามครับพี่อย่าติดตายเลยครับติดตามครั้งแรกครับผมคุณน้ำหวานครับติดตายเลยเอาผัดขี้เมามาม่าชอบมากอันนี้ยังไม่เมาครับเป็นผัดธรรมดานะครับยังไม่ได้ดื่มครับช่วงนี้เขาไม่ขายแอลกอฮอล์ครับผมนะถ้าผัดขี้เมาต้องให้ขี้เมามาผัดนะครับผมล้อเล่นเอาซอสกะเพรามาผัดขี้เมาได้เมื่อกี้ที่บอกกันนะครับมาดูทันพอดีเย่เย่ผมพยายามจะอ่านคอมเมนต์ให้หมดถ้าอ่านคนไหนไม่ทันขอโทษนะครับอัดเทปไว้ล่วงหน้าเพียงพอออกอากาศไหมโอ้ฟู้ดเวิร์กมีล่วงหน้าไปอีกสองเดือนนะครับแต่ก็ยังหวั่นๆอยู่นะครับถ้าสถานการณ์มันต่อเนื่องไปเรื่อยๆกำลังจะผัดมาม่ากินพอดีรอเริ่มนะครับใครเพิ่งเข้ามาดูนี่คือเส้นบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปแช่ในน้ำเปล่านะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากไลค์ฝากแชร์นิดนึงแช่น้ำเปล่าไม่ใช่น้ำร้อนนะเอามือแกว่งได้อุณหภูมิปกติทำแบบนี้นะครับแช่ไว้สักพักจนเส้นมันแยกออกจากกันเวลาที่คุณเอามาผัดเส้นจะไม่เละเส้นจะไม่ขาดนะครับผมติดตามกันตลอดผมว่าแช่มามันใช้เวลาเลยแหละประมาณห้านาทีถึงสิบนาทีได้เลยในการแช่ อยากเมาพอดีชนแก้วครับผมอย่าพูดไปเปรี้ยวปากเหมือนกันแต่ช่วงนี้ต้องดูแลสุขภาพนะครับอย่าเพิ่งดื่มดื่มแอลกอฮอล์ก็มีผลนะครับทำให้ร่างกายไม่แข็งแรงอาจจะเสี่ยงต่อไวรัสได้นะครับยังไงช่วงนี้อย่าเพิ่งดื่มครับผมเดี๋ยวรอให้หมดโรคแล้วเรามาดื่มด้วยกันเอ้ยผมมีเด็กดูดื่มดื่มนมครับผมดื่มนมนะ วันนี้ผัดวุ้นเส้นงั้นต้องผัดมาม่าพรุ่งนี้ได้นะครับวุ้นเส้นแนะนำวุ้นเส้นเดี๋ยววันหลังมาทำเมนูวุ้นเส้นผัดกะเพราอร่อยมากบอกเลยรอดูอยู่ค่ะเดี๋ยวช่วยแชร์ขอบคุณนะครับใครที่ช่วยแชร์นะครับผมโอ้โหจะไปถึงเจ็ดร้อยแล้วผมไม่เคยไลฟ์สดคนเดียวแล้วมีคนดูเยอะขนาดนี้มาก่อนผมตื่นเต้นมากเลยครับคุณผู้ชม ชอบอันนี้ผมชวนคุยหลายๆคนเข้ามานึกว่าผมพูดอะไรเยอะแยะมากมายผมรอให้เส้นมันแยกนะครับเราเอาเส้นมาม่าเนี่ยลงมาแช่ในน้ำอุณหภูมิปกติรอจนกว่าเส้นอ่ะมันจะคายออกมานะครับนี่มันยังไม่คายมันยังเป็นก้อนอยู่เห็นไหมรอไปเลยอย่าไปลวกน้ำร้อนลวกน้ำร้อนเวลามาผัดมันจะขาดครับผมขอบคุณนะครับแชร์ให้แล้วขอบคุณครับห่อเดียวไม่พอมั้งอันวันนี้กินคนเดียวนะครับภรรยาอยู่ที่ร้านทำคุกกี้อยู่นะครับผม ขอบคุณเทคนิคเรื่องแช่มาม่ามาม่าเพราะทำปกติเอาไปลวกพอดีใช่เละหมดผัดไม่ได้นะครับ เอฟ ซี น้องไข่ดาวนะครับนางน่ารักมากใช่เลยครับและเราก็รักนางมากด้วยนะครับฮ่าฮ่าฮ่าคิดถึงไข่ดาวนะครับผัดเสียทีเถอะมันยังไม่แยกครับพี่ใจเย็นผมอยากผัดครับมันยังไม่แยกต้องรอแป๊บหนึ่งนะครับบอกแล้วว่าอันนี้ต้องใจเย็นนะครับถ้าผัดตอนนี้มันจะกลายเป็นแตกแล้วมันจะไม่เป็นเส้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องใจเย็นๆผัดใส่เนื้อโปรตีนอะไรครับวันนี้เลือกเป็นเบคอนนะครับเพราะมันเป็นของที่อยู่ในช่องฟรีซเวลาคุณซื้อเบคอนมานะ วันหมดอายุเขียนวันไหนไม่รู้ผมบอกคุณเลยเอาเข้าช่องฟรีซมันเก็บไว้ได้นานเลยไม่ต้องห่วงโดยเฉพาะช่วงนี้มาม่าผัดไม่เคยอร่อยเดี๋ยวดูแน่นอนครับพูดถึงวุ้นเส้นผัดอย่างไรให้อร่อยวุ้นเส้นขออธิบายเรื่องวุ้นเส้นนิดนึงอาจจะอ่านข้อความต่อไปไม่ทันขอโทษนะครับวุ้นเส้นมันมีสองชนิดครับวุ้นเส้นที่ทำมาจากมันสำปะหลังกับวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียววุ้นเส้นที่เหนียวหนึบและอร่อยคือวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียวเวลาไปซื้อนะครับอ่านนิดนึงบางทีเราเห็นวุ้นเส้นทั่วไปเราคิดว่าทำจากถั่วเขียวหมดไม่ใช่ครับคุณผู้ชมวุ้นเส้นปัจจุบันนี้มีทำจากมันสำปะหลังด้วยและทำจากถั่วเขียววิธีการสังเกตง่ายๆวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียวเส้นมันจะมีความหงิกงอนิดนึงมันจะไม่ตรงเป๊ะและมันจะต้องแช่น้ำนานกว่าวุ้นเส้นที่ทำจากมันสำปะหลังเพราะฉะนั้นใครที่บอกว่ากินวุ้นเส้นแล้วไม่อ้วนหมายความว่าคุณต้องซื้อวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียวนะครับสามารถดู Foodwork เทปวุ้นเส้นได้เราไปบุกโรงงานวุ้นเส้นที่อำเภอท่าเรือมานะครับผมอันนั้นเป็นวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียวแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ถ้าคุณกินวุ้นเส้นที่ทำจากมันสำปะหลังมันอ้วนนะครับและเวลาเอามาผัดวุ้นเส้นที่ทำจากมันสำปะหลังอาจจะเกาะเป็นก้อนง่ายนะครับผมแต่ถ้าเป็นวุ้นเส้นที่ทำจากถั่วเขียวจะผัดง่ายกว่าจะไม่เกาะเป็นก้อนนะครับปกติใส่มาม่าแข็งแข็งใส่น้ำตามลงไป ผัดพร้อมกันเลยเอามันก็ออกมาเป็นแฉะๆดีครับผมเดี๋ยวน่าจะลองนะครับขอบคุณที่แนะนำพัตต้ามาช่วยพัตต้าติดการ์ตูนอยู่ครับสนใจซอสนะครับซอสหมายถึงซอสตอสเนาะซอสตอสเข้าไปเลยครับพิมพ์เลยครับเพจซอสตอสนะครับผมอ่ะผู้ช่วยผมมาแล้วมาทำให้ลูกวันนี้ทำอาหารไหม ทำเขาบอกเขาทำนะครับโอเคเส้นใกล้ๆจะได้ที่พอดีลูกผมมา ติดกระทะแล้วนะครับ อ๋อผมลืมเปิดแก๊ส เปิดแก๊สก่อน เอาละครับเส้นเริ่มจะใกล้แยกแล้วครับใช้เวลาประมาณห้านาทีได้นะ ห้าถึงสิบ นาทีนะครับกว่าเส้นจะแยก นะครับแล้วเราก็มาตั้งกระทะนะครับแบบนี้ เดี๋ยวเขาจะขอมาผัดด้วยคุณผู้ชม ความรู้อัดแน่นขอบคุณครับ
พ่อครับสปาเกตตี้ที่หนูชอบกินอ่ะ
ที่
หนูอ่ะจะใส่ลงไปในน้ำมัน
พ่อพ่อพ่อขอทำมาม่าผัดให้คุณผู้ชมดูก่อนนะครับ คุณผู้ชมครับต้องบอกว่าที่มีความรู้เยอะเพราะว่าโชคดีที่มีโอกาสได้ทำรายการ Foodwork นะครับขอบคุณสถานีไทย พี บี เอส ที่มอบโอกาสนี้ให้ผมอยู่มาถึงเจ็ดปีเข้าปีที่แปดได้เดินทางไปเยอะมากก็เลยได้มีความรู้มากมายนะครับปกติก็เป็นแค่คนธรรมดานี่แหละครับไม่ได้เก่งอะไรเลยแต่เพราะว่าเรามีโอกาส ก็เลยอยากจะเอาความรู้พวกนี้มาแบ่งปันให้คุณผู้ชมฟังนะครับน้องหล่อมากขอบคุณนะครับผมปกติลวกแล้วมันจะเละครับเนี่ยมันจะใกล้แยกแล้วคุณผู้ชมดูสิ เนี่ยเริ่มนิ่มแล้วผมตั้งกระทะแล้วนะครับผมใส่เบคอนลงไปนะครับไม่ต้องใส่น้ำมันนะคุณผู้ชมเบคอนมันมีน้ำมันออกมาอยู่แล้วนะครับผมไม่ต้องใส่น้ำมันนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะมันเกินไปแล้วก็ที่สำคัญคืออะไรครับ เวลาคุณมีบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปมาเขาจะให้น้ำมันมาด้วยนะครับผมใส่ลงไปเลยครับผมใช้รสหมูสับนะครับผม เพราะว่าถ้าเราใช้พวกรสต้มยำเนี่ยเวลาเอามาผัดรสมันจะจัดไปแล้วไม่อร่อยนะครับนี่ผมก็เอาน้ำมันเขาใส่ลงไปนิดนึงเพื่อให้มันหอมนะครับ วิธีง่ายๆแบบนี้เลย ครับแล้วก็ผัดเบคอนให้มันเริ่มกรอบแล้วก็มีกลิ่นหอมเล็กน้อยนะครับคุณผู้ชม เบคอนนี่ไฟแรงได้เลยนะครับไม่ต้องกลัว ผมจะบอกว่ามันง่ายมากเลยแหละ การทำมาม่าแบบนี้แค่เริ่มต้นโดยการแช่น้ำเย็น แช่น้ำเย็นคุณผู้ชมแค่นั้นเองมันง่ายแบบสุดๆแล้วก็ใส่เบคอนลงไปคุณจะเห็นว่ามันเริ่มมีน้ำมันในกระทะนะ เห็นไหมน้ำมันมันจะออกมาจากเบคอนแล้วก็น้ำมันจากซองมาม่าที่ใส่ลงไปช่วงนี้อ่านคอมเมนต์ไม่ทันอย่าว่ากันนะครับผมเชฟบุ๊กดูผอมลงใช่ครับผมไม่ค่อยมีจะกินครับอุ้ยเปล่าครับผมช่วงนี้งานน้อยนะครับก็ต้องกินน้อยลงเปล่าว่าพอได้มีเวลาอยู่บ้านช่วงแรกๆก็กินเยอะครับพอตอนหลังๆก็เริ่มดูแลสุขภาพมากขึ้นครับพอดีผมมีปัญหาเรื่อง หมอนรองกระดูกกดทับเส้นประสาทครับเมื่อไหร่ที่ ผมน้ำหนักขึ้นผมจะปวดหลังนะครับก่อนหน้านี้ผมผมเริ่มมีอาการปวดหลังมาได้หลายวันแล้วก็เลยต้องรีบคุมน้ำหนักตัวเองนะฮะ โอ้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 โอเคครับ เอาละครับเบคอนเริ่มเกรียมแล้วนะครับเห็นไหมจะมีน้ำมันในกระทะเล็กน้อยเรามาดูเส้นของเรากันว่าเป็นยังไงนี่คุณผู้ชมเห็นไหม เส้นมันแยกแล้วโดยที่ไม่ได้โดนน้ำร้อน ถูกไหมครับ คุณก็ใส่ลงไปเลยครับ ใส่กะหล่ำปีลงไปครับ ใส่ผงปรุงรสลงไปครับ ถ้าชอบเผ็ดใส่พริกลงไปด้วย ไม่ต้องใส่อะไรเพิ่มนะครับปกติผงปรุงรสมาม่าเนี่ยมันเป็นการกินแบบน้ำพอเราเอามาผัดแบบแห้งรสมันจะจัดมากเลยนะครับผมถ้าใครไม่ชอบรสจัดไม่ต้องใส่หมดนะครับไม่จำเป็นต้องปรุงเครื่องปรุงอะไรเพิ่มเลยครับ แต่ถ้าใครรู้สึกว่าไอ้กินผงมาม่าทุกวันแล้วแบบโอ๊ยผงชูรสเยอะหรือเปล่าแสบคอปรุงเองได้นะครับใช้น้ำมันหอยหน่อยน้ำตาลนิดนึงซีอิ๊วเล็กน้อยก็อยู่แล้วครับผม เอาละทีนี้พอจะผัดแบบนี้อันนี้คือแบบง่ายๆแต่มันก็จะดูธรรมดาใช่ไหมครับคุณผู้ชมผมแนะนำนิดนึงคุณเติมสีให้เขาสักหน่อยนะครับเพื่อทำให้ ทำให้มาม่าผัดของคุณมันดูเป็นจานพิเศษดูเป็นผัดซีอิ๊วหรืออะไรที่มันไม่เหมือนทั่วไปมากขึ้นและกลิ่นของซีอิ๊วก็เพิ่มกลิ่นหอมให้ด้วยอ่ะ ผมเหยาะซีอิ๊วดำลงไปนิดเดียวซีอิ๊วดำสูตรมืออาชีพ ไม่ต้องเยอะนะครับพยายามเหยาะที่เส้นหน่อยๆอย่างเงี้ย มันจะทำให้สีของมาม่าผัดของคุณอ่ะมันดูเข้มข้นและดูน่ารับประทานมากขึ้นทันทีเลย อ่าแล้วไม่ต้องกลัวนะครับเส้นไม่มีเละไม่มีขาดลองสังเกตดูในกระทะ แล้วก็ผัดไปให้สุกครับผม อ่าแบบนี้เลยถ้าใครรู้สึกว่ามันกลัวมันจะแข็งก็เติมน้ำลงไปก็ได้แต่จริงๆแล้วมันไม่แข็งครับเพราะว่าเราแช่น้ำเมื่อกี้เส้นมันดูดน้ำเข้าไปจนถ้าเส้นมันดูดน้ำพอเมื่อไหร่มันจะคลายตัวออกมาถ้ามันยังไม่คลายตัวแปลว่ายังดูดน้ำไม่พอนะครับ ผัดอีกสักนิดนึงให้เส้นสุกนิดนึงนะครับผมเพื่อป้องกันไม่ให้ท้องอืดสมมุติว่าถ้าใครรู้สึกพะวงว่าเอ๊ะทำไมของฉันอาจจะแช่ไม่ถึงหรือเปล่าพอผัดลงไปรู้สึกว่าเส้นมันแข็งหรือง่ายๆหยิบขึ้นมาชิมครับหยิบขึ้นมาชิม ของผมนิ่มแล้วแต่ถ้าใครเอาขึ้นมาชิมแล้วรู้สึกว่าแข็งไม่มีอะไรมากครับคุณผู้ชม เติมน้ำลงไปครับแค่นี้เดี๋ยวเส้นก็นิ่ม แค่นี้เองเลยถ้าใครรู้สึกว่าเส้นตัวเองแข็งเติมน้ำลงไปเล็กน้อยลองชิมดูครับ เวลาทำอาหารนะครับหลายๆคนเป็นห่วงว่าจะปรุงยังไงจะทำยังไงผมบอกว่าไม่มีอะไรยากเลยชิมดูครับผมใส่ไข่ด้วยได้นะครับผมแต่ แม่วันนี้ไม่มีไข่อยากจะใส่ให้ดูต้องขอโทษจริงๆ ใส่ไข่แทนเนื้อสัตว์เลยก็ได้ครับผม อ่า แค่นี้เองผมจะบอกว่ามาม่าผัดของผมมันเสร็จแล้วอ่ะเป็นมาม่าผัดเบคอนแล้ว เส้นของผมไม่มีขาดคุณผู้ชมอันนี้เป็นเคล็ดลับง่ายๆลองเอาไปใช้ดูเส้นเนี่ยคีบออกมาก็เป็นเส้นเลยฮะ ครับโอ้โหเข้ามากันเยอะมากเกือบพันขอบคุณทุกคนที่ช่วยไลค์ช่วยแชร์ให้นะครับผมแบบนี้แหละมันมีกำลังใจในการที่จะมาไลค์กันบ่อยๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวผมจะคีบให้ดูว่าเส้นมันมันมันขาดยังไงนะครับไข่จริงๆไข่ที่บ้านมีนะครับผมแต่ว่า ขอบ่นนิดนึงแล้วกันเนาะบ่นแอบบ่นเมียให้คุณผู้ชมฟัง คือเมียทำคุกกี้ขายเป็นเบเกอรี่ แล้วเบคไข่ที่ร้านเบเกอรี่หมดก็มาเอาไข่ที่บ้านผมไปหมดเลยตอนนี้ผมเลยไม่มีไข่กินเลยเพราะเมียเอาไข่ที่บ้านผมไปหมด ขอบ่นหน่อยนะเมียเมียฟังอยู่ไหมอ่ะ และไข่เนี่ยคืออาหารที่พาต้าชอบมากด้วยตอนนี้เราไม่มีไข่เลยอะ นี่นะครับคุณผู้ชมมาดูกันว่ามันต่างจากการเอาไปลวกกะหล่ำปีไม่ได้ลวกครับผัดลงไปได้เลยครับกะหล่ำปีสุกง่ายเพราะว่ากะหล่ำปีเป็นผักที่เรากินดิบได้อยู่แล้วนะครับไม่ต้องห่วงนะ นี่คุณมันต่างกับเวลาคุณเอาไปลวกไงคุณดูเส้นผม เห็นไหมเส้นผมมันไม่ขาด แต่ถ้าเวลาคุณเอาไปลวกแล้วมาผัดมันจะขาด และอันนี้มันจะหนึบมันจะอร่อยนะครับยิ่งเบคอนก็ยิ่งรสจัดต้องบอกว่าถ้าใครไม่ชอบรสจัดอย่าใส่ผงปรุงรสไปหมดนะ เนี่ยคุณดูเส้นเห็นไหม อ่า อืม อืมอันนี้กำลังดีหนึบหนึบ ต้องแช่นานๆนะครับอย่าใจร้อนถ้าแช่แบบใจร้อนเอาไปผัดอ่ะมันจะแข็งนะครับ ง่ายมากครับคุณผู้ชมลองทำกันดูเนาะ อืม เดี๋ยว ก่อนจะจากกันผมรับปากว่าต้องพาไปหาซุปตาก่อนเราไปเจอซุปตากันก่อน ให้เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆก่อน ว่าเส้นมันไม่ขาดจริงๆ อืม มามาดูกัน มันง่ายนะครับอย่าลืมนะครับลองดูเอาไปผัดเป็นแบบเป็นเย็นตาโฟผัดแห้งเป็นผัดขี้เมาก็ได้แต่เคล็ดลับของมันคือ คุณอย่าเอาไปลวกเอามาแช่น้ำแล้วค่อยผัดแค่นั้นเอง มันก็จะได้เส้นเนี่ยเส้นจะไม่ขาดเลยแล้วมันจะเหนียวหนึบครับ แต่ต้องแช่น้ำนานนะ ต้องใส่น้ำตาลบีบมะนาวอันนั้นเรื่องปรุงนี่แล้วแต่ชอบว่าใครชอบรสไหนแต่เคล็ดลับง่ายๆเราทำเสร็จแล้วคนเลยหายครับเป็นเรื่องปกติครับแต่แค่เข้ามาสักแวบหนึ่งก็ดีใจแล้วครับผมอ่ะ มาไม่ทันตอนกินซะแล้วงั้นเดี๋ยวไปดูย้อนหลังนิดนึงแล้วกันนะครับไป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 ดูไข่ตุ๋นกับไข่ดาวกัน นั่นไงมีคนซนคุณผู้ชม เห็นไหมเห็นไหมว่ามีคนซนคุณผู้ชมเนี่ย เห็นไหมกวาดไหมใครทำ ใคร ใครทำครับใครกัดไม้กวาด ใครกัดไม้กวาด คนไหนยกมือเลย คนไหนกัดไม้กวาดหนูหรือเปล่า หรือหนู หนูใช่ไหม จ๋า พ่ออยู่ข้างนอกลูกพัตต้าแป๊บหนึ่ง ไหนใครกัดไม้กวาด มอบตัวมาซะมอบ พ่ออยู่กับพี่ตุ่นลูก มอบตัวหน่อยเอาละครับอามาให้ดูความน่ารักของสองตัวนี้นะครับ อยู่ด้วยกันก็ป่วนทั้งวันเลยดูบ้านผมพังแบบไม่มีเหลือไม้กงไม้กวาดแหลกหมดเลย เออ โอเคครับผมอ่ะ ขอบคุณนะครับที่เข้ามาช่วยไลค์ช่วยแชร์เดี๋ยวเข้าไปดูพี่ต้าก่อน พี่ต้ามาเรียกหาผมแล้ว
เข้ามาข้างใน โอ้ย
อะไรนะลูก
โอ้ยหนุ่ม
อ๋อไม่เข้าลูกไม่เข้าพี่ตุนพี่ตุนจะเข้าบ้านพี่ตุนไม่เข้าลูก
อ้อ หนู
พี่ตุนไม่เข้าลูกพี่ตุน พี่ตุนออกไปก่อนลูก โอ้พี่ตุนดื้อครับต้องกันออกไปครับ อ่ะอะไรนะครับ
พ่อ หนูบอกให้ถ้าพ่อมีขนมอะไรของหมาพ่อต้องปล่อยทิ้งแล้วพ่อก็รีบหนีเข้าไปข้างในเลย
อะไร ทำ ทำไมทำไมพ่อต้องหนีหมาเข้ามาข้างในอะลูกทำไมอะ
เอาก็โดนพ่อหนีหมา ดีด้าไม่ต้องให้ พ่อเข้าออกมาข้างในในตอนพ่อเขาพ่อจะปล่อยของอะไรที่เป็นขนมอะไรพวกนี้ให้หมาแล้วพ่อก็รีบเดินเข้ามาข้างในเลย
หรอ เหรอทำไมทำไมหนูอยากให้พ่อเข้ามาข้างในอะลูก
เอาก็หนูกลัวพ่อไง
นี่นี่มีคนเขาถามมาอีกแล้วว่า
กลัวพ่อจะขังอยู่ในกรงนั้น
มีคนเขาถามว่านี่พระต้าเขาถามมาอีกแล้วเขาบอกว่า กักตัวอยู่บ้านรู้สึกยังไงครับเนี่ย เอาไม่ตอบล่ะ
ไม่ต้องให้กักตัวอะไรแล้วแล้ว
กักตัวอยู่บ้านเนี่ยทำให้หยุดเชื้อเพื่อชาติเนี่ยหนูรู้สึกยังไงลูก มีคนเขาถามกันมาเยอะเลยนี่
เครียด
เครียดมากเลยเหรอหนูเครียดเรื่องอะไรอ่ะหนูเครียดเรื่องอะไร
ถ้าเครียดเรื่องพ่อ
ทำไมเครียดเรื่องพ่อลูกพ่อทำอะไรให้พ่อไม่ได้สั่งกักตัว
ก็หนูเป็นคนไม่สอนดีไง
อะไรนะพูดว่าอะไรนะ
ก็หนูไม่ได้สอนพอดีไง
หนูไม่ได้อะไรนะหนูไม่ได้อะไรนะ
ไม่ได้สอนพอด
ไม่ได้สอนพอดีคืออะไรงง
ี เอ้า พ่อได้สอนหนูพ่อต้องสอน
อ๋อเอองั้นหนูหนูหนูบอกหน่อยว่า งั้นหนูลองบอกหน่อยว่าอยากไปสวนสนุกแต่ไม่ไปดีกว่า ไหนเราหนูพูดหน่อยหนูลองพูดหน่อยอยากไปสวนสนุกแต่ไม่ไปดีกว่า อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไหนพูดพูดตามพ่อหน่อยได้ไหมอ่ะเริ่ม
ไอ้ส่วนสนุกเพื่อชาติเนี่ย พอแล้ว
ไม่ใช่ <laughs> พ่อให้พูดว่าอยากไปสวนสนุกแต่ไม่ไปดีกว่าอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติอ่ะไหนลองพูดหน่อยเร็วอ่ะ
เพื่อชาติเพื่อชาติแต่พอแล้ว
เพื่อชาติเพื่อชาติพอแล้ว ทำไมเพื่อชาติพอแล้วลูกแปลว่าอยากไปสวนสนุกแล้วเหรอ
เฮ้ย
อ่ะไหนบอกหน่อยว่าถ้าวันนี้ถ้าวันนี้เขาให้ไปเที่ยวได้หนูอยากไปไหน
จะเก็บไว้เป็นคลังลับ
เอาเก็บไว้เป็นความลับแล้วพ่อจะพาไปเที่ยวได้ยังไงอ่ะ
ก็ต้องพาหนูไปโบกในรถ แล้วว่าเราจะไปไหนกันแน่
อือหืองั้นแล้วถ้าเกิดวันนี้เขาไม่ให้ไปอีกหนูรู้สึกยังไงอ่ะ
เครียด
หนูเครียดเลยเหรอ
ใช่
เครียดมากไหมอ่ะ
เครียด
ในเครียดเครียดมันเป็นยังไงอาการเครียดมันเป็นยังไงบอกพ่อหน่อยพ่ออยากรู้ พาต้าครับบอกพ่อหน่อยอาการเครียดเป็นยังไงลูกฮะ นั่นนั่นเร็วๆอาการเครียดเป็นยังไงบอกหน่อย มันมันรู้สึกยังไงที่เขาเรียกว่าเครียดอ่ะ
เครียดสุดๆไม่เครียดไม่หยุดเลย
โอ้ยเครียดอะไรอ่ะลูกเครียดอะไร
เครียดเพราะว่าจะ
อยากไปเที่ยวเหรออยากไปเที่ยวไหนอยากไปเที่ยวไหนบอกหน่อย
แล้วมีคนโทรมา
มีคนโทรมาเครียดมากไหมเครียดมากไหม เครียดมากไหมพ่อถามหน่อยเครียดมากไหม
เครียดมาก
ไหนไหนลองทำให้ดูหน่อยเครียดเครียดแค่ไหนเครียดเครียดใหญ่เครียดเล็ก
เครียดจัง
ใหญ่แค่ไหนไหนทำมือให้ดูหน่อยใหญ่แค่ไหน แล้วทำไมอยู่บ้านต้องเหน็บแว่นด้วยอ่ะ ฮะ อยู่บ้านต้องหล่อต้องเหน็บแว่นด้วยอ่ะ อ่ะโอเคพาต้าคนดูเขาจะไปแล้วมา bye bye คนดูก่อนแล้วสวัสดีครับก่อน เอาดูดนมอ่ะ เอาละครับ
อืม
ก่อนจากกันนะครับก็ฝากนิดนึงนะครับก็มีสองช่องทางนะครับที่อุดหนุนก็ได้ตอนนี้ก็คือมี Make by Thought Pop Up Restaurant นะครับเข้าไปที่เพจได้เลยนะครับหรือ ไลน์ แมน ก็ได้แล้วก็ Cookie Me นะครับ Cookie Me วันนี้ มีโปรโมชั่นส่งฟรีทั่วประเทศวันสุดท้ายนะครับยังสั่งกันได้นะครับส่งฟรีทั่วประเทศเลยนะครับไม่ใช่ในกรุงเทพนะครับทั่วประเทศนะครับผม เอาล่ะพัตต้า bye bye กล้องหน่อย โยโยโยขอบคุณทุกคนที่ติดตามกันนะครับบ๊ายบายครับ แหมทีจะวางทำหน้าทะเลนวางแล้วลูกพูดได้เลยนี่นี่ปิดไปแล้วปิดกล้องไปแล้ว หนูอยากพูดอะไรพ่อปิดกล้องแล้ว เนี่ยเนี่ยไม่ยอมไม่ยอม
เออ หนูอะอยากให้พ่ออะ
อยากให้พ่ออะไร
อยากให้พ่อไปซื้อเลโก้ให้ ต่อไปเยอะๆที่ได้ต่อเป็น เจ้าแห่งลำยักษ์เครื่องบินไฟแจ็คตัวใหญ่เริ่มมา เราจะต่อลำนั้นกันนะพ่อ
เอาแล้วเขาให้เราอยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติทำไงดีเราออกไปไม่ได้
อ๋อหนูรู้แล้ว เราเห็นมา พ่อหยิบ พ่อเข้ามาในรถแล้วพ่อปิดแมสพ่อกั้นหายใจไว้แล้วพ่อก็ปิดแมสแล้วเราใส่แมสออกไปข้างนอก
อืม
พ่อไปเจออะไรที่ของเล่นเหมือนกับอะไรเป็นเลโก้อะไรเหมือนกับของเล่นอะไรเลโก้ของเล่นทำอาหารดินน้ำมัน อะไรพวกนี
โอ้ถ้าพูด้ดังขนาดนี้บอกต้องกระซิบล็อกอ่ะ
อะ ได้ไหมอ่ะ
จ้าโอเคอ่ะไหนพูดครั้งเดียว อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติเร็วจะลากันแล้วพูดแค่นี้พูดแค่นี้
อยู่ได้ไปหยุดหยุด
อยู่บ้านหยุดเชื้อเพื่อชาติไหนพูดหน่อย
หยุดเป็นน่ะ
ครั้งเดียวครั้งเดียวพ่อขอร้องพ่อขอร้องพูดให้พ่อหน่อยนะ
หยุดบ้านเพื่อชาติ
<laughs> โอเคครับ